สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล OKล็อตเตอรี่ งวดวันที่ 1 เมษายน 10 เลขฮิต OKล็อตเตอรี่ 13 92 89 67 66 64 95 65 82 02 รวมเลขเด็ดหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ 7 9 5 8 1 เดลินิว 5 2 9 6 3 0 7 บางกอกทูเดย์ 5 2 7 0 1 ตัวเลขชนกัน 3 สำนักพิมพ์ 5 7 เลขลาภลอยให้เด่นบน 7 กับ 1 ชุด 2 ตัว 7 7 7 5 7 6 1 6 1 5 1 7 ชุด 3 ตัว 8 7 7 8 1 7 ล่างให้เด่น 6 กับ 5 ชุด 2 ตัว 6 6 6 8 6 2 5 2 5 8 5 6 ม้าสีหมอกให้เด่นบน 8 กับ 5 ชุด 2 ตัว 8 1 8 9 5 0 5 2 ล่างให้เด่น 9 กับ 7 ชุด 2 ตัว 9 2 9 5 7 3 7 8 อาจารย์ไก่ให้เลขชุด 2 ตัว 1 3 1 4 1 5 1 7 5 3 5 4 5 5 5 7 ชุด 3 ตัว 5 1 3 1 5 4 4 5 3 ระวังเบิ้ล 1 1 4 4 5 5 นำ OKล็อตเตอรี่มาเทียบชนกับแม่ทำเนียนลอตเตอรี่ มีชุดตัวเลขที่ชนกัน 8 ชุด 1 3 9 2 8 9 6 7 6 6 6 4 6 5 8 2 ไม่ชนกัน 2 ชุด 9502 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ